ประชาธิปไตยใบเล็ก บทนี้บอกให้รู้ ว่าคุณหนูควรทราบไว้ ประชาธิปไตย เติบโตได้ถ้าทำจริง กริยาของประธาน สภาพอาการยืนเดินวิ่ง เข้าใจใช้อ้างอิง อำ อำ ไอ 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 ครูวรรณามีวิธีดูแลนักเรียนทั้งห้องเป็นอย่างดี โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มควบคุมและตักเตือนกันเอง ในเรื่องระเบียบวินัย ไม่ส่งเสียงดัง ตั้งใจทำงาน ให้ดาวหรือคะแนนแต่ละกลุ่มเป็นรางวัล ลดหลั่นตามพฤติกรรม กลุ่มใดที่มีคะแนนสูงสุด จะได้สิทธิพิเศษในการทำกิจกรรมอื่นๆก่อนใคร ครูวรรณาให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มของตนตามความพอใจ แต่ละกลุ่มมีชื่อหลากหลาย ตามความคิดของสมาชิกแต่ละคน มีการถกเถียงตั้งชื่อตามที่ตนชอบ แต่ก็สามารถตกลงกันได้ตามเสียงสมาชิกส่วนใหญ่ จนกระทั่งมาถึงกลุ่มสุดท้าย สมาชิกเก้าคนในสิบคน เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะตั้งชื่อกลุ่มว่า ปลาโลมา มีเพียงต้นไทรเท่านั้นที่คัดค้าน ผมไม่เห็นด้วย ปลาฉลามดีกว่า เพราะมันว่ายน้ำเร็วกว่า ดุกว่าปลาโลมา ผมอยากได้ชื่อนี้ ต้นไทรทั้งพูดทั้งยกมือยืนยันความคิดของตนเอง เราว่าปลาโลมาเป็นปลาที่ฉลาดแสนรู้นะ เพื่อนๆให้เหตุผล ฉลาดกว่าปลาฉลามอีก เราไม่อยากได้ปลาที่ดุๆมาเรียนหนังสือด้วยหรอก ต้นไทรไม่ยอมหยุด ยังยกมือประท้วงอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งครูวรรณาต้องเดินเข้ามา ตามระบอบประชาธิปไตย เรายอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล ในเมื่อเพื่อนทั้งหมดชอบชื่อปลาโลมา ต้นไทรก็ต้องยอมรับ ถึงแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตาม สิ้นเสียงครูพูด ต้นไทรค่อยๆลดมือลง ยอมรับเสียงข้างมากตามคำแนะนำของครู การเลือกหัวหน้าห้องก็เช่นกัน ครูวรรณาให้โอกาสนักเรียนเต็มที่ ในการเลือกผู้ที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่นี้ มีการรับสมัคร การหาเสียง และลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นักเรียนตื่นเต้นสนุกสนาน มีคนสนใจลงสมัครรับเลือกตั้งห้าคน แต่ละคนมีเพื่อนๆช่วยกันคิด ช่วยกันทำแผ่นป้ายนโยบายการทำงาน เพื่อหาเสียง มีภาพผู้สมัครประกอบ แล้วนำไปติดไว้ตามมุมต่างๆทั้งในและนอกห้อง เมื่อถึงวันลงคะแนนเสียง ครูวรรณาให้โอกาสผู้สมัครทุกคนมาแถลงนโยบายด้วยตนเองอีกครั้ง เพื่อให้ผู้ลงคะแนนตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ทุกคนจะสามารถทำงานได้สำเร็จ ต่อเมื่อมีความสามัคคี อยากได้คนดีเป็นหัวหน้า เลือกกันดาว หมายเลขหนึ่ง จุดเด่น เรียนเก่ง เป็นคนดี มีน้ำใจค่ะ ถ้ารักความสะอาด มีระเบียบ เรียบร้อย รักสงบ โปรดเลือก สุธี หมายเลขสองนะครับ ห้องเรียนจะสวยงาม แถวจะเป็นระเบียบ โปรดเลือกป่านแก้ว หมายเลขสามค่ะ ห้องจะสะอาดสดชื่นน่าอยู่ มีวิธีการเก็บกระเป๋าให้เป็นระเบียบ หมายเลขสี่ ใจถึงพึ่งได้เลือกกันครับ ขอรับรองว่าหากดิฉันได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนแล้ว จะทำหน้าที่ของหัวหน้าห้องให้ดีที่สุด เต็มความสามารถที่ดิฉันมีอยู่ ขอบคุณค่ะ เลือกหมายเลขห้า ปรียานะคะ นักเรียนเข้าไปกาบัตรลงคะแนนเสียงภายในคูหาที่กั้นเป็นช่องเล็กๆหลังห้อง เพื่อเลือกผู้สมัครเพียงหนึ่งคน ตามนโยบายและคุณสมบัติของผู้สมัครที่ตนพอใจ จากนั้นจึงนำบัตรมาหย่อนลงในกล่องที่เตรียมไว้ ขั้นตอนสุดท้ายคือ การนับคะแนนบนกระดาน คนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้า คนที่ได้คะแนนรองลงมาเป็นรองหัวหน้า ผลการนับคะแนนปรากฏว่า หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสี่มีคะแนนเท่ากัน ครูวรรณาไม่ตัดสินชี้ชี้ขาดว่าใครควรจะเป็นหัวหน้า แต่ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาแก้ปัญหาเอง คุณครูคะ ตอนนี้เหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ ทำอย่างนี้ได้ไหมคะ ใครชอบนโยบายเบอร์ไหน ก็เดินไปอยู่กับเบอร์นั้น แล้วนับอีกที นักเรียนคนหนึ่งเสนอความคิด ข้อเสนอนี้ดีมาก นำไปปฏิบัติได้ ครูวรรณาชม นักเรียนคนอื่นๆก็ยกมือ รับรองเห็นด้วย จากข้อเสนอนี้ ห้องเรียนครูวรรณาจึงได้หมายเลขหนึ่งเป็นหัวหน้า และหมายเลขสี่เป็นรองหัวหน้า ทั้งสองคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญให้ครูวรรณาสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ภายในห้องเรียนได้ด้วยดี กิจกรรมการเลือกตั้งครั้งนี้ เด็กๆเรียนรู้ว่า ประชาธิปไตยคืออะไร และแม้เป็นเด็กก็เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตยได้อ่านเสริม ประชาธิปไตยอะไรหนอ ประชาธิปไตยอะไรหนอ คำตอบต่อสิทธิและหน้าที่ ความเท่าเทียมโอกาสและเสรี คุณค่าของชีวีมีทุกคน เลือกตัวแทนของกลุ่มชุมชนใหญ่ มีส่วนร่วมตัดสินใจด้วยเหตุผล เคารพกฎกติกามาครองตน ทุกแห่งหนถิ่นที่พี่น้องกัน ผลัดเปลี่ยนเป็นผู้นำและผู้ตาม หากเกิดความขัดแย้งการแข่งขัน ต้องถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญ เสียงข้างน้อยยอมพลันแล้วร่วมมือ รัฐธรรมนูญร่างสิทธิหลากหลาย เป็นกฎหมายสูงสุดให้ยึดถือ อย่าแบ่งแยกพันเผ่าเพราะเราคือ ดำรงชื่อคนไทย ประเทศไทย ความแตกต่างทางความคิดเป็นธรรมดา หากพูดจาโดยตรงตกลงได้ สันติธรรมนำสุขห่างทุกภัย ด้วยประชาธิปไตยในใจคน